สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากินขนมมีสองอันไอติมไอติมวงกลม
เนาะ ติมเหรอลูก
ขนมเผ็ด
อู้ไอติมมันเท่าไหร่ลูก
ที่จริงมันมีรสมันที่จริงมันมีรสแบบช็อกโกแลตด้วยแต่อันนี้เลือกรสอันบลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่มา
เหรอ ของหงล่ะ
เป็นขนม
อันนี้คือขนม
โอ
ขนม
แบบใส่พริก
้ โอ้อ้าวยาวเลยลูกยาวเลย
ไปทิ้งถังขยะกันนะคะ
อ่า
ไปทิ้งถังขยะแล้วกัน
อืม
โอ้แกะออกแล้ว
จ้ะ
ดึงอย่างแรง
นี่คือน่ากินมากเลยอันนี้
พี่
อืม
ลองดม
อือห
กินนี่ดูดิ
ื
กำลังจะกัดให้ดูนะ
อ จ้าโอ
อืม้ น่าเห็น
โอ้ยไม่เอาหรอกลูกกินเลยค่ะกินเลยคุณยายกินอันอ้าวโอ้เอาเอาไปนั่งลูกไปนั่ง
ยายหาอันนี้เผ็ดมากกว่า
ฮะเหรอ
มันคือว่าอันนี้เผ็ด
เหรอในเผ็ดบ่รสอะไรเนี่ยรสเผ็ดอ๋อมันไม่น่าละมันเผ็ด
เอาไปจิ้มไอศครีมก็ได้
เหรอโอ้อากาศดีดีลมหน้าหนาวสิมาแล้วเนาะจ้ะเนาะมันสิเป็นหน้าหนาวแล้วลมเย็นสวยๆโอ้ดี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 เด็กน้อยก็กินไอติมพุ่นบ่มีย้านหนาวดอก <laughs> แซ่บบ่ลูกแซ่บไหมอร่อยไหมเอออันนี้ก็ขนมขาไก่วะเนี่ยนี่ขนม
ไม่ใช่ขนมแท่ง
บ่ บ่
ขนมแท่งไฟเรืองแสง
ยาว
อ๋อ
ไม่ใช่ไฟเรืองแสง
ไม่ใช่ไฟเรืองแสง
มันเรียกไฟเรืองแสงสิ
เหรออ
ขนืมรสเผ็ดนะเนี่ย
ม โห
อืมดูมันจะเป็นแบบนี้
เป็น อืมเป็นเด็กก็กินแต่ขนมนั่นแหละไม่ทำอะไรอ่ะทำอะไรก็ไม่เป็นหาเงินไม่เป็นกินอย่างเดียวอืม
อืม ขอจิ้มหน่อย
จิ้มได้เหรออืม
อืมเราหล่นมันจะหล่นพุนะลูกนะ
พี่เอาลองจิ้มเลย
แม่เอาถ้วยมาลองมันจะหล่นเนาะ
โอ้เผ็ดไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว